เราก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าชาตินี้จะได้ยินแฟนบอลทีมตัวเองโห่ใส่ลีโอเนล Messi ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาเพราะว่าสมัยที่คิงเลโอค้าแข่งกับบาร์เซโลนานั้น Messi เปรียบเสมือนดั่งพระเจ้าเป็นไอคอนของสโมสรเป็นทุกอย่างในการพาทีมประสบความสำเร็จขณะที่ทัพฟ้าขาวถูกเชิดชูความยิ่งใหญ่เหมือนกับดิเอโกมาราโดน่าแต่ทว่าในสีเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมงกลับแตกต่างออกไปครับเพราะว่านัดล่าสุดที่ปารีสเจอกับบอร์โดทุกครั้งที่ Messi จับบอลหรือสัมผัสบอลจะถูกแฟนบอลทีมตัวเองโห่ใส่อยู่ตลอดซึ่งเป็นการโห่แบบไม่มีการไว้หน้าใดๆทั้งสิ้นเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรและทำไม Messi ถึงเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ลองไปวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับ ย้อนเวลากลับไปสมัยที่แกอยู่กับบาร์เซโลนาครับตลอดระยะเวลา 17 ปีพี่แกสร้างผลงานระดับโลกเอาไว้มากมายเอามาหยิบยกเล่ากัน1สัปดาห์ก็ยังไม่หมดแต่ทว่าหนึ่งในสถิติที่ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีกี่ชาติจะมีใครมาทำลายได้หรือเปล่านั่นคือการเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของสโมสรด้วยจำนวน 672 ประตูจากการลงสนาม 778 เกมพร้อมทำไป 305 แอสซิสต์โดยเฉพาะในการซัลโว 1 ปีปฏิทินนะครับพี่แกเคยยิงไปถึง 91 ประตูเมื่อปี 2012 มาแล้วหรือการคว้าบัลลงดอร์มาครอง 6 สมัยเมื่อสมัยค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูซึ่งมันเป็นการการันตีเห็นเลยว่า Messi รักษาฟอร์มการเล่นระดับโลกมาตลอดหลายสิบปีพร้อมกับความยิ่งใหญ่ที่คว้าแชมป์มาได้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นลาลิก้า 10 สมัยโกปาเดเร 7 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัยและสโมสรโลกอีก 3 ต่อให้ช่วงท้ายที่ทีมมีปัญหา Messi ก็ยังคงมีสถานะเป็นเดอะแบกของทีมพาทีมคว้าแชมป์บอลถ้วยทิ้งทวนดังนั้นนะครับที่บาร์เซโลนา Messi เป็นพระเจ้าเป็นตำนานแบบไม่มีใครกล้าแตะต้องหรือหากเป็นทีมชาติอาร์เจนตินาวันที่เขาเลือกหันหลังให้กับทัพทีมชาติหลังประสบความล้มเหลวจนหัวใจสลายขอ retire ก่อนวัยอันควรเรียกว่าตอนนั้นคนทั้งแผ่นดินร้องไห้และอ้อนวอนให้กลับมาช่วยอีกครั้งเพราะว่าถ้าทีมชาติไม่มีลีโอเนล Messi ก็ยากเหลือเกินที่จะประสบความสำเร็จจนสุดท้ายเขาก็พาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกามาครองได้สำเร็จส่วนเหตุผลที่ทำให้ Messi ต้องจำใจจากบาร์ซ่ามาอยู่กับปารีสก็เพราะว่าปัญหาด้านการเงินซึ่งตอนที่เจ้าตัวเดินทางมาเปิดตัวเซ็นสัญญานะครับมันเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ตื่นเต้นและมีแฟนบอลอุ่นหนาฝาคั่งมารอต้อนรับ Messi เต็มไปหมดเพราะว่ามันคือวันประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาโลกจริงๆแน่นอนว่าการมาของ Messi มันช่วยเพิ่มความหวังให้กับแฟนบอลปารีสในการเติมเต็มความฝันคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้หลังจากตามหามานานเกือบ10 ปีก็ไม่ประสบความสำเร็จเสียทีดังนั้นนะครับการได้ Messi มาเล่นร่วมกับเอ็มบัปเป้และเนย์ม่าย่อมสร้างอิทธิพลตรงนี้ได้ดีเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตาม Messi เริ่มต้นกับปารีสเป็นไปไม่ได้เป็นแบบที่ฝันมากเท่าไหร่นักเพราะว่ากว่าจะทำประตูให้กับทีมได้ก็ใช้เวลาถึง1 เดือนโดยซัลโวในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นการซัดใส่ทีมเจ้านายเก่าอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาส่วนสกอร์เปิดซิงบนสังเวียนลีกเอิงฝรั่งเศสต้องรอนานถึงพฤศจิกายนกว่าจะเบิกสกอร์ได้ซึ่งระหว่างทางนะครับผม Messi ก็มีปัญหามากมายไม่ได้ลงสนามมากกว่าแต่ก่อนทั้งอาการบาดเจ็บรบกวนติดเชื้อโควิด -19 พร้อมกับมีข่าวเกาเหลากับพี่พอสจากการถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามซึ่งมันทำให้การปรับตัวของเขากับทีมใหม่นะครับเป็นไปได้โคตรยากเหลือเกินซึ่งถ้าจะบอกว่า Messi เข้าสู่ช่วงบั้นปลายอาชีพคงพูดแบบนั้นได้ไม่เต็มปากหรอกครับเพราะว่า Messi ในวัย 34 เขายังฟอร์มฮอตประหลอดแตกเหมือนกันการแข่งขันโคปาอเมริกา 2021 เขาเป็นเดอะแบกอาร์เจนตินาก่อนจะคว้าแชมป์มาครองพร้อมกับการเป็นดาวซัลโวร่วมประจำทัวร์นาเมนต์ด้วยจำนวน 4 ประตูและเซียวรางวัล MVP ได้อีก แต่กระนั้นนะครับผมอย่างที่บอกเลยครับ Messi ไม่อาจโชว์ฟอร์มเก่งแบบที่เขาทำได้กับบาร์ซ่าหรืออาร์เจนตินาได้ ซึ่งปัจจัยสำคัญก็คือแท็กติกการเล่นเพราะว่าระบบการเล่นของพี่พอตมักเลือกให้ Messi ลงมาล้วงบอลลึกตรงกลางสนามเพื่อช่วยมิดฟิลด์ในการบิวอัพเกมรุกแทบทุกเกม ต่อให้แผนผังที่กางออกมาจะยืนเป็น 3 ประสานกองหน้านะครับผมในระบบ 4-3-3 แต่ Messi ต้องลงมารับบอลต่ำกว่าเดิมเป็นพิเศษ และปล่อยให้เนย์ม่าร์กับเอ็มบัปเป้มีหน้าที่ในเกมรุกมากกว่า ซึ่งแท็กติกแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบมาถึงตัว Messi ไม่มากก็น้อยจนตอนนี้นะครับ Messi ทำได้เพียงแค่2ประตูเท่านั้นในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส เรียกว่าเป็นจำนวนที่น้อยจนน่าตกใจเพราะ Messi มีผลงานการยิงรวมทุกรายการมากกว่า 30 เม็ดมาแล้ว 13 ปีติดต่อกัน แต่ทว่าซีซั่นนี้เพิ่งยิงกับปารีสไปเพียงแค่ 7 ตุงเท่านั้น จึงไม่แปลกใจเลยที่แฟนบอลหลายๆคนจะวิจารณ์กันอย่างเผ็ดร้อน เนื่องจากภาพลักษณ์ของ Messi นะครับเกิดมาแม่งก็ต้องยิงประตู ถ้าผิดแปลกไปจากนี้คือฟอร์มตก โดยอาจจะไม่ได้คำนึงว่าตอนนี้ Messi ต้องเปลี่ยนบทบาทในสนามมากแค่ไหน เพื่อให้ตามแท็กติกของโปเชติโนและอาจลืมไปว่าเขาตอนนี้ทำไป 10 แอสซิสต์แล้วนะโว้ย อีกเรื่องสำคัญที่ Messi ไม่อาจฉายแววความเป็นซุปสตาร์ได้นั่นคือสไตล์การเล่นของปารีสไม่ได้เล่นกันแบบรู้ใจ แต่ต้องมาเรียนรู้แบบปะติดปะต่อจากการซื้อนักเตะตัวท็อปเข้ามากองรวมกันไว้ของบอร์ดบริหาร ดังนั้นนะครับโค้ชเป็นบุคคลสำคัญที่ต้องชงมาให้กลมกล่อมแต่ดูเหมือนว่าพี่พอตไม่อาจตอบโจทย์สิ่งนี้ได้ มันผิดกับบาซ่าที่พวกเขาสร้างทีมกันมาตั้งแต่ระบบเยาวชนจากรั้วรามาเซีย ดังนั้น Messi และโค้ชที่เขารับงานจะต้องรู้ดีว่าต้องเล่นอย่างไรต้องไปยืนตรงไหน อย่างในยุคที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาหรือลุยเอนริเก้กุมบังเหียน พวกเขาต้องมีมิดฟิลด์อย่างชาบี้เอร์นันเดสและอังเดรสอิเนสตาบุสเกตนั่นแหละครับทำให้ Messi แสดงศักยภาพออกมาโคตรเต็มที่เล่นเกมรุกได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยสุดเร้าใจ ส่วนวันที่ทีมสเปซสปาตำนานหลายๆคนก็เริ่มอำลาทีมบาซ่าก็ใช้ Messi เป็นศูนย์กลางอาจจะไม่ได้ยืนสูงเหมือนสมัยก่อนแต่ก็มีส่วนร่วมกับเกมรุกอยู่ตลอดมีช็อตยิงประตูสำคัญให้เห็นต่อเนื่องถึงจะแม้รายละเอียดแท็กติกของโค้ชจะแตกต่างกันไปแต่กับปารีสคุณเห็นถึงบทบาทที่เปลี่ยนไปไหมล่ะครับดังนั้นเมื่อฟอร์มของ Messi ไม่เข้าที่เข้าทางก็ไม่แปลกที่จะมีแฟนบอลปารีสวิจารณ์ผลงานนักเตะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ที่พวกเขาพึงจะกระทำได้ในสนามและอีกอย่างสโมสรไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับ Messi อยู่แล้วทำไมจะแตะต้องไม่ได้ซึ่งจุดเริ่มต้นของการโห่ต้องย้อนกลับไปนัดแรกที่ปารีสเปิดบ้านตบมาดริดไปก่อน 1-0 แม้วันนั้นนะครับเอ็มบัปเป้จะเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้ปารีสกุมความได้เปรียบไปก่อนแต่ทว่าระหว่างเกมลีโอเนล Messi ดันยิงจุดโทษพลาดเพราะไม่อย่างนั้นคงได้เปรียบเรื่องสกอร์มากกว่า 1 เม็ดไปแล้วยิ่งมานัดที่ 2 ที่ปารีสบุกไปนำมาดริดอยู่ดีๆนะครับก็มาโดนอาฟเตอร์ช็อคถูกยิงแซม 3 เม็ดรวดรวม 2 นัดแพ้ไป2-3 กระเด็นตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่ไก่โฮซึ่งวันนั้นนะครับ Messi แทบไม่มีบทบาทไม่มีส่วนร่วมกับเกมรุกแถมยังถอยมาเล่นในบทบาท cross play มิดฟิลด์ต้องมาเจอกับลูก้าโมดริชที่คอยตามประกบอยู่ตลอดรวมไปถึง reaction ความกระตือรือร้นความหิวกระหายหลังจากที่ทีมเป็นฝ่ายตามหลังมาดริดเช่นเดียวกับเนย์ม่าร์ที่โชว์ฟอร์มไม่ออกแถมยังมีส่วนร่วมกับทำให้ทีมเสียประตูนั่นอาจจะเป็นจุดที่แฟนบอลปารีสไม่ปลื้มใจและเป็นที่มาของการโห่ใส่ทุกครั้ง ดังนั้นเมื่อ Messi ย้ายมาปารีสด้วยความเป็นซูเปอร์สตาร์แฟนบอลย่อมคาดหวังเป็นพิเศษแต่ในเมื่อเป้าหมาย UCL ที่ตั้งไว้กลับผิดหวังซ้ำซากเพิ่มขึ้นอีก1ปีทำให้ Messi นะครับตกเป็นหนึ่งในแพะรับบาปและถูกมองว่าเป็นซีซั่นที่แย่สุดของเขาในรอบหลายปีแต่ถ้าหากเราวิเคราะห์กันดูแล้วนะครับผมปารีสมีบาดแผลเต็มไปหมดครับผู้รักษาประตูก็ผิดพลาดกองหลังก็ไม่แน่นปึกกองกลางก็ไม่ได้ impact ช่วยทีมมากเท่าที่ควรส่วนแนวรุกตอนนี้เอ็มบัปเป้เด่นเหนือใครก็ยังถูกแขวะเรื่องบอลชายเดี่ยวไม่เปลี่ยนรวมไปถึงพี่พอสก็เป็นอีกบุคคลนะครับที่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเขาไม่สามารถทำให้ทีมกลมกล่อมลงตัวได้เพราะว่าการมีซูเปอร์สตาร์เยอะๆภายในทีมก็เป็นดาบสองคมเนื่องจากการจัดแท็กติกก็คงจะปวดหัวจะเอาใครลงจะ drop ใครก็กลายเป็นดราม่าไปหมดจริงอยู่ที่ความสำเร็จมันไม่สามารถสร้างได้ในเวลาชั่วข้ามคืนหรือเพียงแค่1ปีแต่หลังจากนี้ Messi คงต้องแผลงฤทธิ์อะไรออกมาเห็นมากกว่าเดิมเพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาย้ายมาปารีสเพื่อความสำเร็จและต้องการทำเพื่อสโมสรแห่งนี้อย่างแท้จริงและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ